สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวดอยแม่ตะมานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่ด่านเก็บค่าบริการนะครับก็จะจ่ายคันละเท่าไหร่บ้าง
บัง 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 อ่าคันละยี่สิบ
คันละยี่สิบบาท เรามากันสามคันนะครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ใช่
แต่อันนี้ผมจะไปตรงนี้ครับ
อ๋อบ้านอ๋อบ้านแมวเนี่ย
ใช่ครับ จะไปตรงนี้ถ้าอันนี้จะเป็นสุด ถ้าสุดจะเป็นเกษตร
ใช่เกษตรมช
นะครับอืม อันนี้เราจะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะไปฝั่งโรงเรียนสันปะเกียนะครับ คือไปทางนี้ประมาณสองกิโล ส่วนทางนี้จะเป็นอะไรนะสถานีวิจัยเกษตรที่สูงของมชนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาพรุ่งนี้เราแวะนะครับ ไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ลานกลางเต็นท์ ก็ที่นี่จะเป็นของคนในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับ เขาก็จะมีเต็นท์โดมแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ วันนี้คือเรามาเหมาลานนะครับ มีแค่เราห้าคนนะครับ ลานนี้ทั้งลาน โอเคนะครับ ผมไปถามเจ้าของเจ้าของครับ ก็เขาบอกว่าเต็นท์นี้นะครับ ก็ลดราคาตอนนี้นะครับ โควิด เหลือแค่พันเดียวนะครับ ต่อเต็นท์ข้างในมีครบหมด ส่วนเต็นท์ที่เห็นนู่นนะครับ มีเต็นท์สไตล์กระโจนแบบนี้นะครับ ก็ราคาถ้าปกตินะครับ พันห้าร้อย แต่ช่วงนี้เขาให้ประมาณลดลดครึ่งหนึ่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้เราก็เอาเต็นท์มาเอง เขาคิดหัวละหนึ่งร้อยนะครับ นี่เต็นท์ของเรานะครับ สามเต็นท์ ทำอะไรครับ เปิด
อ่าเชือดไก่
เชือดไก่
ไม่เชือดไก่หั่นไก่ให้เล็ก
ไก่หั่นไก่ นี่จุดไฟ ว้าว <laughs> นี่เอามือข้ามของเรา มีไก่ เห็ด ยามาชิตะ หอยอะไรวะ หอยแมลงภู่ โอ้ไส้กรอก
นี่
ซื้อที่ไหน นี่น้ำจิ้มสามรส
ตลาด กาดเมืองใหม่ตอนแรกว่าจะซื้อกุ้งไงซื้อ
ต่อไปจะเป็นเมนูผัดไก่คั่วไก่นะครับ
เออ
นี่ก็เติมถ่านใหม่ อู้ คนดังไฟนะครับ คนดัง คนดัง
ติดไม่ติด
<laughs>
ติดไหม
นี่เราก็มีชานะครับ ชาดอย ชาดอยแม่ตะมาน
ได้
นี่ ตอนนี้รอ
ได้แล้วอย่าเยอะ
รอกิน Gila ya kosong tukar tukar lau.
Kalau ibu ada surang. Kalau ibu tak surang.
อ๋อ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดียามเช้านะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า ว้าว ตอนนี้นะครับ เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้น นี่เป็นดอยหลวง ส่วนอันนี้เป็นดอยอะไรไม่รู้ นี่เป็นคนบ้า เราก็ต้มน้ำร้อน กินกาแฟ กินมาม่า กินอาหารเช้าเบาบาง
Gambar boleh. Gambar boleh.
นี่นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนกว้างมาก ข้างบนนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะครับ เอ่อ อ่านว่าไงเนี่ย หนึ่งสามสี่แปด แอด สันปะเกียะ เชียงดาวนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ แนะนำให้เราถ่ายเป็นช่วงเย็นนะครับ เพราะช่วงเช้าจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ถ้าเราถ่ายตรงนี้ มันจะย้อนแสงนะครับ น่าจะมืดดู เป็นแบบนี้ น่าจะมืด ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะครับ จุดถ่ายรูปจะอยู่ตรงนี้ ส่วนดอยหลวงจะอยู่ข้างหลังนี้ครับ ก็ เลย เลยมองไม่เห็นนะครับ มันจะย้อนแสง นี่ไง ดอยหลวง อันนี้จะเป็นหมู่บ้านข้างในนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อนแค่เข้าไปเติมน้ำมันนะครับข้างใน ต่อไปนะครับ เราก็จะขับขึ้นไปข้างบนสถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันปะเกียข้างบนนู้นนะครับ กำลังจะออกกันแล้ว นี่มีมีกรุ๊ปทัวร์มานะครับ คนเลยเยอะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สถานีวิจัยเกษตรที่สูง เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวของที่นี่นะ เดินไป เดิน วันนี้คือโล่งมาก ไม่มีใครมา นี่ ปกตินะครับ ก็ ลานนี้นะครับ จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ จะมีถ้าไม่อยากกางเต็นท์นะครับ ก็จะมี ที่พักให้นะครับ อ่ะ นี่ที่พักของเขา ส่วนดอยหลวงน่ะเหรอ นู่นเห็นไหม เห็นดอยหลวงหรือเปล่า ซูมหน่อย ซูมหน่อย ซูมดอยหลวง ดอยหลวง ดอยหลวงหายไปแล้ว ดอยหลวงหายไป <laughs> อันนี้ก็ต้องตั้งชื่อคลิปว่า ดอยแม่ตะมานกับดอยหลวงที่หายไป <laughs> โอเคนะครับ ก็จบคลิปของเราเพียงเท่านี้